สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาอ่านความคิดเห็นนะครับที่ชาวต่างชาตินั้นได้ตั้งกระทู้ไว้ว่าคนเวียดนามคิดยังไงกับคนไทย ซึ่งคำตอบมีดังนี้ครับ คนแรกตอบว่า คนเวียดนามมักนึกถึงคนไทยเป็นส่วนหนึ่งของชาติเวียดนาม จากประสบการณ์ของฉันหลังจากใช้ชีวิตในหมู่บ้านในไทย ได้ไม่นานนั้น ฉันคิดว่าพวกเขาเป็นมิตรและอบอุ่นมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คล้ายกันอาจจะคล้ายกับภาษาเวียดนามมากกว่าภาษาจีนในหลาย ๆ ด้าน โดยข้อเท็จจริงที่ว่าวรรณยุกต์ภาษาไทยให้เสียงที่ใกล้เคียงกับภาษาเวียดนามมากกว่าภาษาจีน โฆษณาไทยน่ะหยุดดื่มเป็นตำนานสุดยอด ฟุตบอลไทยเป็นคู่แข่งที่ขมขื่นกับฟุตบอลเวียดนาม คนไทยฉลาดและขยัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พูดคุยโดยตรงนะ ชาวเวียดนามมองว่าไทยเป็นคู่แข่งสำคัญของพวกเราในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในทุกมิติ ทุกครั้งที่เราได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทย สิ่งแรกที่เราพูดถึงก็คือ พวกเขาปลูกข้าวมากกว่าเราและรวยกว่าเราด้วย ชาวเวียดนามมักจะมาเยือนไทยในสถานที่ท่องเที่ยว เรารู้สึกอิจฉาความสำเร็จด้านกีฬาของพวกเขาโดยเฉพาะฟุตบอล คนไทยอบอุ่นและเป็นมิตรมากกว่าของเรา ฉันยอมรับว่า พวกเรานั้นส่วนใหญ่ยังหยาบคาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขอบคุณสำหรับคำถามของคุณนะ ในฐานะชาวเวียดนามฉันต้องตอบคำถามนี้ ชาวเวียดนามส่วนใหญ่น่ะ คิดว่าไทยพัฒนามากกว่าเวียดนามมาก เวียดนามใช้เวลาอย่างน้อย 30 ปี กว่าจะตามไทยให้ทัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เรามักจะพูดถึงว่าคนไทยน่ะกลัวเราแค่ไหน และกลัวว่าเราจะบุกรุกพวกเขาหรือทำอะไรทำนองนั้น ความจริงก็คือโดยทั่วไปแล้วเราคิดในแง่บวก และพยายามแข่งขันกับพวกเขาอย่างยุติธรรมและตรงไปตรงมาในหลาย ๆ ด้าน การส่งออกข้าว ฟุตบอล การเล่นเกม การท่องเที่ยว เราชื่นชมไทยสำหรับนโยบายค่าภาคหลวงที่ชาญฉลาดที่ป้องกันไม่ให้ประเทศกลายเป็นอาณานิคมของตะวันตก นอกจากนี้สาวไทยหลาย ๆ คนก็สวย และหนุ่มเวียดนามก็ชอบ นอกจากนี้นะ เรายังมองปัญหาด้านการพัฒนาที่พวกเขาประสบและพยายามเรียนรู้ประสบการณ์นั้น สรุปคือเราค่อนข้างชอบพวกเขามาก แต่ไม่ถึงขั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวกเขา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า มวยไทย การเดินทางคนข้ามเพศ และคู่แข่งฟุตบอล ชาวเวียดนามจำนวนมากชอบสินค้าต้นกำเนิดของไทย เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ข้าว รถจักรยานยนต์ เป็นต้น คอมเมนต์ถัดมานะครับฉันเคยตอบคำถามนี้ที่อื่นแล้วเมื่อก่อนเราน่ะเคยเป็นคู่แข่งกันแต่ตอนนี้น่ะไม่ใช่คนเวียดนามมาเที่ยวไทยเยอะและไทยน่ะซื้อธุรกิจเวียดนามและสร้างงานจำนวนมาก ชื่อเสียงของนายจ้างไทยในเวียดนาม เป็นในเชิงบวก โดยทั่วไปแล้วเราคิดว่าคนไทยเป็นคนสุภาพให้เกียรติมีน้ำใจเป็นผู้เสนอบริการที่ไร้ที่ติและยิ้มแย้มเสมอคนไทยดูเหมือนจะไม่ตรงไปตรงมาค่อนข้างลึกลับและหลายคนนั้นดูเหมือนจะชอบที่จะประนีประนอมเพื่อรักษาความสามัคคีในสังคม พวกเขาน่ะเช่นเดียวกันกับการติดต่อกับชาวต่างชาติ อย่างไรก็ตามเราเป็นเพื่อนบ้านกันและเราได้เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันอย่างดี ในช่วง 3-40 ปีที่ผ่านมาหรือประมาณนั้นน่ะเราต้องเพิ่มความเชื่อมโยงในด้านของแม่น้ำโขงและอาเซียนเพื่ออยู่รอดร่วมกันคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยมากนัก ดังนั้นน่ะสิ่งเหล่านี้น่ะแวบเข้ามาในหัวเมื่อนึกถึงประเทศไทย ประเทศเกย์วงเล็บเรื่องตลกในเวียดนามแม้ว่าฉันไม่แน่ใจว่าคนไทยและคนอื่นๆจะเห็นด้วย มีแฟนเคป๊อปมากมายที่นั่น ประเทศที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมประเทศที่พัฒนาแล้วมากกว่าเวียดนามณตอนนี้อักษรย่อการเมืองไม่มั่นคงเป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามที่ชื่อว่าควงวูเหงียน Channel ซึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ รีวิวการมาท่องเที่ยวประเทศไทยซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง คลิปวิดีโอที่ชื่อว่ารีวิวจตุจักรกรีนพาร์ค on Sunday in Bangkok Capital of Thailand Tour 2022 โดยใต้คลิปนะครับคุณควงวูเหงียนนะครับได้บรรยายโดยแปลเป็นไทยดังนี้ครับฉันมาเที่ยวสวนจตุจักรในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2565 สวนสาธารณะจตุจักรสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2518 และเปิดเมื่อเดือนเมษายน 2523 เป็นสวนสาธารณะสีเขียวสวยงามเงียบสงบและอากาศบริสุทธิ์ในกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยนี่เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักเดินทางขอบคุณที่รับชมสนุกกับมัน โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับเป็นการถ่ายทำนะครับในสวนสาธารณะสวนจตุจักรโดยการที่เขานั้นได้เดินท่องเที่ยวนะครับไป ตามมุมต่างๆนะครับของสวนซึ่งจะเป็นการโชว์ความสวยงามของต้นไม้ใบหญ้านะครับที่มีความเขียวขจีนะครับเป็นสวนสาธารณะในกรุงเทพมหานครที่มีความร่มรื่นเป็นอย่างมากครับ โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีคอมเมนต์จากชาวเวียดนามนะครับที่เป็นแฟนคลับและมีคอมเมนต์ชาวไทยบางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์ลองมาฟังกันดูนะครับว่าคอมเมนต์ต่างๆที่ยกมานี้เขาจะว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะครับคอมเมนต์ไว้ว่า ฉากถนนในกรุงเทพดูสวยงามมากขอบคุณ คอมเมนต์ถัดมานะครับเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะครับได้คอมเมนต์ไว้ว่าสวนจตุจักรและตลาดนัดจตุจักรบริหารจัดการโดยกรุงเทพมหานครใกล้ๆกันนั้นคือสวนรถไฟซึ่งเคยเป็นสนามกอล์ฟของการรถไฟแต่ได้แปลงเป็นสวนสาธารณะเมื่อ 2-3 ทศวรรษก่อนเพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ สวนสาธารณะทั้งหมดในกรุงเทพบริหารจัดการโดยกรุงเทพ และนี่คือประวัติโดยย่อของ JJ Market จากวิกิ ตลาดนัดจตุจักรเปิดมาตั้งแต่ปี 2485 โดยในปี 2491 นายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามมีนโยบายให้ทุกจังหวัดต้องมีตลาดเป็นของตัวเองกรุงเทพมหานครจึงเลือกสนามหลวงเป็นตลาดไม่กี่เดือนต่อมารัฐบาลได้ย้ายตลาดไปที่สนามชัย ย้ายตลาดกลับมาที่สนามหลวงในปีพ.ศ. 2501 เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์มีนโยบายให้ใช้สนามหลวงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของราษฎรซึ่งจะใช้เป็นพิธีรำลึกเนื่องจากพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์เป็นประธานการรถไฟแห่งประเทศไทยในขณะนั้นจึงอนุญาตให้ใช้ที่ดินด้านทิศใต้ของสวนจตุจักรเป็นตลาดได้ การออกแบบของเขานั้นคือการรีไซเคิลขยะ จากภูเขาขยะดินแดงที่ซ้อนกันมาหลายสิบปีเพื่อใช้เป็นที่ฝังกลบซึ่งเขานั้นได้คัดเลือกวิศวกรทหารมาทำงานสวนสาธารณะเสร็จสมบูรณ์ในปี 2521 เมื่อพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี ในปีพ.ศ. 2526 พ่อค้าทั้งหมดนั้นได้ย้ายไปอยู่ที่สวนจตุจักรสมัยนั้นน่ะตลาดเรียกว่าตลาดพหลโยธิน ในปีพ.ศ. 2530 เปลี่ยนชื่อมาเป็นตลาดนัดจตุจักร หอนาฬิกาเป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่นของตลาดจตุจักรสร้างขึ้นเมื่อปี 2530 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษาของรัชกาลที่ 9 เมื่อ 5 ธันวาคม 2530 ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างฝ่ายบริหารตลาดและสมาคมพ่อค้าไทยจีน คอมเมนต์ถัดมานะครับได้คอมเมนต์ไว้ว่าโปรดเยี่ยมชมสวนป่าเบญจกิติซึ่งเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ล่าสุดในกรุงเทพในตอนเย็นซึ่งเป็นสวนที่สวยงามมากๆและคุณสามารถไปเที่ยวชมศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งใหม่เพื่อต้อนรับการประชุมเอเปกในปีนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสวยมากที่นั่นน่ะขอบคุณสำหรับการแชร์ คอมเมนต์ถัดไปนะครับคอมเมนต์ว่าสวนที่ดูสวยงามมากขอบคุณที่แบ่งปันขอให้มีความสุขคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สวยมากนะเพื่อน ที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้น่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ารีวิวไทยดีมากขอบคุณคุณลุงนะสุขภาพแข็งแรงนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสวนจตุจักรตั้งอยู่ติดกับตลาดนัดสวนจตุจักรและติดกับสวนสาธารณะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สวัสดีอีกครั้งควงวูเหงียนวิดีโอนี้น่ะทำให้ฉันประหลาดใจมากสวนสาธารณะจตุจักรเป็นสถานที่โปรดของฉัน ในการเดินและวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว ตอนฉันน่ะเป็นพลเมืองกรุงเทพตอนนี้น่ะฉันและครอบครัว อยู่ในจังหวัดที่ห่างจากกรุงเทพมหานคร150 กิโลเมตรขอบคุณที่เตือนฉันด้วยรีวิวที่น่ารักคอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าทิวทัศน์สวยงามมากชอบสนามหญ้าสีเขียวขจีคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณยูทูบเบอร์มากๆค่ะที่แชร์ข้อมูลดีๆของประเทศไทยเพื่อจะเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาให้เวียดนามเราเคียงข้างไปด้วยกัน เมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ภูมิทัศน์ที่เย็นสบายต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติออกกำลังกายน่ะจะดีมากสะพานก็สวยค่าปรับ 5,000 สำหรับการสูบบุหรี่สุขอนามัยและสิ่งแวดล้อม คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่แบ่งปันวิวทิวทัศน์ที่สวยงามในอุทยานเมืองไทยสวยจังที่นี่น่ะไม่สูบบุหรี่โชคดีโชคดีกับช่อง คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตามสวนสาธารณะต่างๆน่ะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ในทุกๆที่โดยทั่วไป คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่แบ่งปันขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุข คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคุณควงวูทำคลิปเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวและถนนสวยๆปลอดขยะของชาวไทยได้ดีมาก คุณสามารถหาแฟนสวยๆคนไทยได้ไม่ยาก